ได้แล้วครับได้ครับนี่ไข่ปลาครับ เดี๋ยวจะลงไปข้างล่าง ไข่ปลาตัวไทยถึงนะ วัดเท่านี้เลย เอาปืนปืนตีออกไป หมานหมานมานี่ หมานปลานิ่มไง
เรียบร้อย
โอ้ติด
<laughs> สอดปูเลยอู้
เห็นบ่เห็นบ่
เห็นเห็นโอ้
ปลานิลมูลนะครับปลานิลมูล ประเดิมครับประเดิม โอ้ใส่ลูกอันนี้อาม
แม่นใหญ่ๆอยู่เลยนี่
ฮะ
ใหญ่กว่าอยู่สายอีก
เออ โอ้ ใส่ลูกเลยครับ โอ้ โอ้มันตับเลยวะ เออพี่น้อง สุดยอด
โอ้
มายืนอยู่นี่แต่โดนก็ดีแล้วเออเด้อ เออสุดยอด โอเคครับหมานแล้ว ใครรู้ไหมครับ เอาโอเคโอเคคลิป